ไอ้ต้าวคลั่งรัก
ด้วยหน้าตาเขาด้วยบุคลิกเขาทุกอย่างมันคือแบบลึกๆแล้วมันคือสเปคเรา
ชอบแบบไหนคะ <laughs> แบบเพื่อนหรือเปล่า
อยากพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอคะ ก็
Okay.
คือพี่อวยพรแหละอวยพรแน่นอนเพราะวันนี้พี่ฟังพี่รู้สึกว่าหนูเจอคนที่ใช่แล้วณวันนี้มีคนมาจีบเขาไหม
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกโอ้โหชัดขนาดนี้ใครจะกล้าจีบ
มันก็ไม่แน่หรอกเว้ย
ก็
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาไม่สนใจอยู่แล้วโอ้โหชัดขนาดนี้ใครจะกล้าจีบ
ไอ้ต้าวคลั่งรัก
ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเงียบหรือว่ามีทิฐิหรืออะไรมันเป็นสไตล์เขาพวกนี้เขาเป็นคนพูดน้อย
เป็นคนเรียบร้อย
สเปซกันมากๆครับเขาชอบใช้ชีวิตแบบไหนเราก็พยายามสังเกตเขาชอบกินอะไรชอบทำอะไรเราพยายามทุกอย่างครับที่ทำให้รู้สึกว่าเราทำแล้วมันจะทำให้เราอยู่ได้นานที่สุด
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน